นี้เราจะมาแกะกล่องของที่ได้จากการแลกสแตมป์เซเว่น
หมดเขต 15 ธันวานะคะ รีบๆกันนะคะ เหลือเวลาอีก 3 วันเท่านั้น
น่ารักมาก ได้น้องมินเนี่ยน กับน้องหมีบราวน์เป็นแก้วมัก คู่หู พร้อมถุงผ้า คือแบบ แพ็กเกจกล่องคือน่ารักมาก คือแบบอยากได้หมอนนะ แต่ว่ากลัวไม่ทันแถมไม่มีตังค์ซื้อด้วยก็เลยกลัวไม่ทันด้วยก็แลกเลยละกันเป็นแก้ว มาเรามาแกะ แวะล่อแมวแป๊บ แต่น้องแมวไม่สนใจ เอามินเนี่ยนก่อนละกัน มันแกะทางไหนว่า ฟึบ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  เชื่อ มันดูแกะยาก ว้าว อะไรเนี่ย ฝา ผมสองเส้น ว้าว เจโอ้ย น่ารักมาก เป็นแก้ว เขาเรียกว่าเซรามิกก็ สามารถเวฟในไมโครเวฟได้ น่ารักมากจริง คือเอาไว้ใช้ก็ได้ เอาไปตั้งโชว์ก็ได้ คือแต่แบบน่ารักจนไม่กล้าใช้อ่ะ นี่ถุงผ้าข้างในเป็นแบบว่าเชือกรูด เอาไว้ใส่พวก ที่ชาร์จแบตอะไรเงี้ยได้ ก็กว้างนะ แต่ใส่ของหนักเกินไม่ได้ เพราะว่าผ้ารู้สึกว่าบางหน่อยๆ ล่อแมวล่อแมว ไม่สนใจ น้องแมวไม่สนใจ หมุนหมุนอยู่นั่น ต่อเตะ ไหนดูสิหัวกว้างมาก กว้างพอที่จะใส่หัวแมวได้เลยฮะ น่ารักจริงๆ แก้วมิเนียน นี่ อันนี้ อันนี้ นี่สาวน้อยมาออกเฟรมสาวน้อยอยากรู้ว่าคืออะไร คือผมสองเส้น <laughs> มันตลกตรงผมสองเส้นนี่แหละ นี่ ฝาเป็นแบบซิลิโคน เวลาวิบก็ฝาออกนะเดี๋ยวละลาย สาวน้อยชอบมาก ชอบกล่องมาก I love กล่อง I love box ต่อมา น้องหมีบราวน์ ชอบมาก ชอบสีน้องมาก เอาเกาอีกแล้วคิตตี้ โอ้ย โดนงับมือไปทีหนึ่ง โอ้ย ไม่รักดี นางตัวดี คิตตี้สาวน้อย นี่ เอาแก้วล่อไปหนึ่ง อุ้ย อุ้ย ชอบ ชอบ นี่ ชอบเชือก ไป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  รีวิวต่อ มา แกะหมีบราวน์กันต่อนะคะ ไหนแกะยังไง จะแกะได้ไหม แกะได้หรือเปล่า นี่ แกะได้แล้ว โอ้ ฝาน่ารักมาก ลาย หูหมี เห็นหูหมีไหม เห็นหูหมีไหม น่ารักปุดๆแมวมองเลย แมวมองไปดิ ทำอะไรวะ อุ๊ย อะไรอะ สนใจ แมวสนใจ โอ้ คือแบบชอบแก้วลายหมีมาก สีมันสวยดิ หน้ามันตะมุตะมิเห็นไหม อ๋อ หมีใส่แว่นตา แล้วก็มีถุงผ้า ถุงผ้าลายนี้ก็สวย โทนน้ำตาลหน่อย แต่ถุงผ้าได้ใช้แน่นอน ใส่ที่ชาร์จแบต ใส่เงิน นี่น่ารักมาก น่ารักผุดๆ นี่ น่ารักจริง <laughs> รีบไปแลกนะคะ จะหมดเขตแล้ว ก่อน 15 ธันวาคมนี้ ไม่งั้นสแตมป์ที่คุณสะสมมาจะรีเซ็ตใหม่เหลือศูนย์ เสียดายแย่เลย รีบไปแลกเลย มีให้เลือกตั้งหลายแบบ ถ้าแบบว่าสแตมป์ มันสามารถแบบว่าแลกเป็นเงินสดได้ แล้วก็แลกของได้ ต้องดูด้วยว่าคุณเหลือสแตมป์กี่บาทนะ มันแลกกระเป๋า กระเป๋าก็น่ารักนะ ใหญ่ด้วย ลองไปดู นี่ นี่เป็นไง แก้วมินเนี่ยนกับแก้วน้องหมีบราวน์ น่ารักแบบผุดๆ นี่ ไม่กล้าใช้เลยจ้ะ น่ารักเกิน ไง สวยยันกล่องอะ คิดดู คงได้เอาไว้เก็บอะ ไม่กล้าใช้ น่ารักแบบผุดๆเลย